ช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมท่านผู้ชมนะฮะสายพันธุ์โอมิครอนหลายท่านก็อาจจะกังวลแต่สาธารณสุขเนี่ยเขาก็เตือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้ว่าปรับให้เป็นระดับสามด้านปลัดสาธารณสุขเนี่ยเขาก็เผยฉากทัศน์เนี่ยก็คือสถานการณ์จำลองเนี่ยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไม่มีการควบคุมไม่มีการดูแลเนี่ยนะเราอาจจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงวันละ สามหมื่น คนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการดูแลเนี่ยนะฮะว่าเชื้อมันจะลดลงไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนหรืออาจจะนานกว่านั้นเขาบอกอย่างนั้นและอาจจะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ คนต่อวันแต่ถ้าเราทำได้ดีเนี่ยนะควบคุมได้ดีก็ผู้ติดเชื้ออาจจะอยู่ในระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่น นิดๆแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้เร็วอาจจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนตัวเลขจะค่อยๆลดลงมาแต่ถ้าเราทำได้ระดับปานกลางเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คนต่อวันและจะค่อยๆทรงตัวแล้วก็ลดลงในที่สุดเขาบอกอย่างนั้นนะฮะด้านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็บอกปรึกษาหารือกันแล้วก็อยากให้มันเป็นเส้นสีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องร่วมมือซึ่งกันและกันเขาบอกอย่างนั้นสาธารณสุขเนี่ยก็ประเมินสถานการณ์และประกาศแจ้งเตือนภัยด้านสาธารณสุขเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะเป็นระดับสามนะโดยมีสัญญาณเสี่ยงก็คือการติดเชื้อจากต่างประเทศนะแล้วการไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคแบบครอบจักรวาลแล้วก็รวมถึงคลัสเตอร์ในประเทศด้วยแล้วก็ทานอาหารเนี่ยในร้านนะดื่มสุราในร้านไม่ว่าจะเป็นผับบาร์เนี่ยนะที่เป็นระบบปิดเนี่ยนะที่เป็นห้องแอร์อะไรอย่างนั้นน่ะหรืออาจจะเป็นการร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ใกล้ชิดกันมากๆเขาบอกทั้งระบบเตือนภัยเนี่ยนะมีทั้งหมดห้าระดับระดับที่หนึ่งก็คือการใช้ชีวิตปกติระดับที่สองคือเร่งเฝ้าระวังและคัดกรองระดับที่สามคือจำกัดรวมกลุ่มสี่นี่คือปิดสถานที่เสี่ยงนะครับห้าเนี่ยจำกัดการเดินทางและกิจกรรมต่างๆซึ่งจะมีการกำหนดมาตรการตามระดับเตือนภัยทั้งห้าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ระดับที่สามสามารถไปสถานที่เสี่ยงได้ไหมไปได้ครับไปร้านอาหารได้แต่ควรจำเป็นเป็นร้านอาหารที่ต้องไม่ไม่แออัดนะท่านผู้ชมไม่ใช่อากาศปิดเป็นอากาศถ่ายเทสะดวกอากาศโฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะสถานที่รวมตัวกันหมู่มากก็ต้องไม่เกินสองร้อยคนและทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านมาตรการโควิด free setting การเดินทางข้ามจังหวัดเราทำได้ไหมทำได้นะ work from home ก็อยากให้สักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้มีการตรวจ เอ ที เค และก็ย้ำหน่อยว่ามาตรการป้องกันครอบจักรวาลเนี่ยสำคัญส่วนการเดินทางไปต่างประเทศก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนช่วงนี้และการเข้าประเทศเนี่ยก็เป็นระบบ Sandbox อย่างเดียวนะขณะนี้ Test and Go ก็เป็นการชะลอไว้แล้วนะขณะนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างมากๆเลยถามว่า work from home หลังจากปีใหม่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด็กนักเรียนที่ต้อง on-site ล่ะเรียน on-site จะทำอย่างไรมันเสี่ยงไหมอ่ะเด็กๆก็เสี่ยงนะช่วงนี้เพราะฉะนั้นฝากให้ไปคิดหน่อยเป็นการบ้านหน่อยว่าจะทำอะไรยังไงกระทรวงศึกษาธิการดูแลเด็กๆด้วยนะฮะขอบคุณครับ